สวัสดีครับ <coughs> อยู่กับผมนะครับกรอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหวันนี้อากาศนะครับหนาวจริงนะครับ สังเกตได้ที่มือผมนะครับ แข็ง นะครับ ผมเพิ่งส่งน้องไปโรงเรียนมานะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตนะครับปลากัดนะครับ ลูกช้อนแก้มแดงนะครับ หางโพนะครับ อันนี้ยังแบ่งอยู่ นะครับ ส่วนแบ่งราคา แบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยแล้วค่อยเจาะจงถ่ายให้ใกล้ๆนะครับ อันนี้นะครับ ยังแบ่งอยู่ในราคา 350 บาทนะครับ ปลาทั้งหมดนะครับได้ไปนะครับ 5 ตัวนะครับ ตัวผู้ 3 ตัว ตัวเมีย 2 ตัวนะครับ ปลาทั้งหมด 5 ตัวอย่างที่บอกนะครับ 350 รวมส่ง นะครับ วันนี้ก็มีประเด็นนะครับ หลักๆนะครับ ที่จะมาพูดคุยนะครับ นะครับ ในนี้นะครับ ถ้าท่านไม่เอานะครับ <laughs> ผมก็ไม่เสียดายนะครับ เพราะว่าผมมีเป้าหมายใหม่นะครับ เป้าหมายก็คือนะครับทำปลากัดส่งนอกนะครับ จากเจ้าที่สนิทนะครับ ที่ผมไปหานะครับ เขาทำ ฟาร์มนะครับ ฟาร์มใหญ่นะครับ เขาทำปลากัดส่งมาเลนะครับ ส่วนลูกช้อนนะครับ มาเลเขาก็เอานะครับพูดคุยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ คุณนะครับต้องทำนะครับ ยอดส่งให้เขา นะครับ สมมุติเขาสั่งมานะครับ เดือน หนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งนะ เดือนหนึ่ง 1,000 ตัวอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำนะครับ <laughs> 1,000 ตัวผมว่าไม่ยากนะครับสำหรับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ1,000 ตัวไม่ยากสำหรับผมเลยนะครับ ผมก็เลย วางเป้าหมายใหม่นะครับ วางเป้าหมายใหม่นะครับ ปลาลูกช้อนอย่างเงี้ย เขาเอานะครับ มาเลเขาเอาเยอะด้วยนะครับ อาจจะเป็นตัว เดือนละ 1,000 ตัวอย่างที่บอก หรือว่าเดือนละ5 ตัว500 ตัวนะครับ ส่วนวิธีการส่งนะครับ มันไม่ยากเลยนะครับ เรา ลงทุนสักหน่อยนะครับ ลงทุนสักหน่อยนะครับ แล้วก็ ลงทุนซื้อ ซื้อบ่อนะครับ มาทำนะครับ นะครับปลาชุดอย่างเงี้ย ชุดอย่างเงี้ยนี่ที่ผม ถ่ายให้ดูเนี่ยอันนี้เป็นปลาใหม่อยู่นะครับ ยังไม่เคยผสมนะครับ ถ้าผสมคือนะครับ100-200 ตัวแน่นอนต่อคอก นะครับ ถ้าอยากได้แบบ 1,000 ตัวต้องลงทุนนะครับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลย หนึ่งเลยนะครับ ต้องมีบ่อวงนะครับ บ่อวงก็คือ บ่อแบบไหนนะครับบ่อวงแบบนั้นนะครับ เห็นไหม นะครับ บ่อวงแบบนั้นนะครับ เราต้องลงประมาณ เยอะเลยนะครับหลายวงนะครับอันนี้ก็ต้อง ลงทุนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนผมจะไปถึงนู่นหรือเปล่านะครับไปถึงแบบว่าเข้าขั้นส่งนอกหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีต้นทุนนะครับต้นทุนหรือว่างบ <laughs> ก็เลยนะครับปีนี้อาจจะยังไม่ทำส่งนอกหรือว่าอาจจะไม่อยาก แบบจริงจังนะครับทำยอดให้เขาทีละ500ถึง 1,000 ตัวนะครับอันนี้ผมทำไม่ถึงแน่นอนนะครับผมประเมินตัวเองแล้วนะครับก็เลยนะครับ ไปแบ่งในนี้ก่อนนะครับแบ่งไปก่อนนะครับปีแรกนะครับแบ่งให้หมดก่อนนะครับ ถ้าได้หมดนี่นะครับ หมดนี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับเกริ่นจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วก็ถ้าได้แบ่งแก้มแดงในนี้หมดนะครับก็อาจจะได้มีค่ารถกลับบ้านนะครับ ส่วนถ้าแบ่งไม่หมด นะครับผมก็ไม่เสียใจนะครับผมก็ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ผสมนะครับอาจจะผสมเยอะหน่อยนะครับหลายคู่หน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมียอดนะครับ ผมทำเฮ้ยพี่ผม ทำได้แล้วนะต่อ2 เดือน3 เดือนเนี้ยผมทำได้ทำยอดได้ประมาณ หลายร้อยตัวเลยพี่เงี้ยผมก็อาจจะได้ส่งนอกนะครับ <laughs> ก็เลย พอมีเป้าหมายนะครับส่วนในนี้แบ่งนะครับแบ่งอยู่เหมือนเดิมแค่เฮ้ยผมค่อนข้างมีเป้าหมายใหม่แล้วนะครับ อาจจะทำปลาส่งนอกก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่ๆน้องๆนะครับจะสนับสนุนผมหรือเปล่านะครับถ้าสนับสนุนผมนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับจากต้นคลิปนะครับคู่ ชุดละนะครับชุดละ350นะครับ ชุดละ350นะครับผมอาจจะได้มีงบนะครับไปทำนะครับลงบ่อ ทำแบบจริงจังนะครับอาหารลงบ่อทำอาหารทำลายแดงนะครับ หลายอย่างเลยนะครับอาจจะทำได้หลายอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับทางบ้านแล้วนะครับ <laughs> ว่าจะมอบโอกาสให้ผมหรือเปล่าถ้ามอบก็จัดนะครับจัดชุดให้ผมนะครับ ผมแบ่งให้นะครับชุดนี้นะครับชุด นะครับ1ชุดนะครับอย่างที่บอกต้นคลิปแล้วนะครับราคาเท่าไหร่นะครับส่วนในโหลเชอรี่นะครับผมคัดไปเป็นพ่อพันธุ์ปลา ถ้าจะเอานะครับถ้าจะเอาจริงๆนะครับ ทักมาสอบถามหลังไมค์ก่อนนะครับในโหลเชอรี่นะครับ อันนี้ผมมีราคาในใจอยู่แล้วนะครับในโหลเชอรี่นะครับ ส่วนตัวแรกนะครับตัวแรกเป็นปลาพี่แชมป์นะครับผมแบ่งมานะครับ นะส่วน2ตัวนี้นะครับมันก็อยู่เคยอยู่ตรง โหลตรงนี้ตรงนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับเคยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แค่ มันหางโพนะครับก็เลย คัดไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับส่วน2ตัวนี้ก็สวยนะถิ่นหางโพเหมือนกันนะครับ ปลาทั้งหมดในนี้นะครับเป็นหางโพเป็นแหล่งเดียวกันหมด ปลามันก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงมา อย่างที่บอกนะครับถ้ามีโอกาสนะครับได้แบ่งหมด <laughs> อาจจะนะครับอาจจะมีสายกัดหนึ่งเลยอาจจะมีสายกัดนะครับปีหน้าค่อยทำกันใหม่นะครับ ปีหน้าก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าผมค่อยๆเก็บไปทีละอย่าง2อย่างนะครับอย่างปีหน้าอาจจะมีนะครับที่ผมทำนะ อาจจะทำลายแดงนะครับหนึ่งเลยอาจจะทำลายแดง2นะครับอาจจะ เพาะไส้เดือนน้ำนะครับ2อย่างนะครับอาจจะเป็นคู่กันนะครับ อาจจะมี2อย่าง3อย่างนะครับหรืออาจจะมีสายกัดที่น้องๆนะครับหรือพี่ๆนะครับ ทักมาถามไถ่นะครับ ปีหน้าก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่แน่นะครับต้องดูนะครับผมเป็น คนต้นทุนต่ำนะครับค่อยๆเก็บนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆไปนะครับ นะครับ อันนี้ค่อยๆทำนะครับน้องๆก็เหมือนกันนะครับค่อยๆทำเอาไปก็ เฮ้ยเรายังเพาะไม่ได้หรือว่าเรายังเพาะไม่เป็นนะครับก็ ทักมาถามไถ่สอบถามได้นะครับผมพอมีความรู้นะครับ อาจจะไม่ถึงแบบเข้าขั้นแบบละเอียดยิบนะครับแต่ละเอียดยิบเหมือนคนที่ทำมา5 ปี 6 ปีนะครับอันนี้อาจจะไม่เท่านั้นนะครับแต่ว่า พอมีนะครับประสบการณ์นะครับประสบการณ์แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับประสบการณ์แล้วก็ เคยลงผสมนะครับ นะครับ หลักๆเลยที่คนถามไถ่มาบ่อยนะครับก็จะมีนะครับ พี่ให้อาหารอะไรบ้างนะครับ ในนี้นะครับ หลักๆเลยอันนี้ กินได้ประมาณ2เดือน3เดือนปลากินได้หมดนะครับ หรือว่าเดือนเดียวก็กินได้นะครับ ส่วนในนี้นะครับ อนุบาลลูกปลาได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอนุบาล ลูกปลา2สัปดาห์ขึ้นไปได้นะครับปลาแรกเกิดก็ นะครับหยิบเล็กๆเนี่ย ป่นไปละลายกับน้ำนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าลูกปลานะครับมัน ถ้ามันใหญ่กว่า แต่ว่ามันละเอียดแน่นอนนะครับไข่แดงนะครับค่อนข้างดีนะครับ ในนี้นะครับก็ถ้าเอาไปนะครับมันเป็นปลาสดอยู่นะครับปลาสดหมายความว่านะครับปลาสดของผมก็คือปลายังไม่เคยผ่านการรัดหรือการผสมนะครับ คอกแรกๆที่เอาไปนะครับ ผสมหรือรัดนะครับ ได้จำนวนนะครับ100ตัวขึ้นไปนะครับถึง200ตัวนะครับ ถ้าทำเก่งนะครับอาจจะถึง200นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาถ่ายใกล้ๆนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ ประกอบการในการตัดสินใจว่าราคานี้เหมาะสมหรือว่า คุ้มนะครับ สำหรับคุณนะครับ ผมมองว่าคุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าปลาตัวหนึ่งนะครับ ตกตัวละ 40-50 บาท <laughs> ตกตัวหนึ่ง 40-50 บาทนะครับ ถ้าไล่กันดีๆนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับ ถ้าไล่กันดีๆนะครับหนึ่งเลยนะครับ หนึ่งเลย หนึ่งเลยนะครับ ค่าส่ง 80 นะครับ อันนี้ผมไปช้อนเนี่ย ไปช้อนปลาพวกเนี้ย ผมหมดวันหนึ่งนะครับ ต่อวันนะ ต่อวันนะครับ 300 บาท <laughs> บางทีผมไปไม่คุ้มเลยนะครับ อาจจะได้ตัวผู้มา 3 ตัว 4 ตัวเงี้ย ไปไม่คุ้มเลยนะครับ นะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าได้ไปคุ้มแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับ แค่ 350 บาทนะครับ 1 ชุดนะครับ ส่วนปลาลักษณะแบบไหนนะครับ ผมถ่ายให้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ลาไปด้วย ภาพปลาสวยๆนะครับ แก้มแดงนะครับ ปลาไปไหนแล้ว พูดเยอะจน <laughs> ปลาไม่พองแล้ว <laughs> พูดเยอะเกินไปนะครับ จนปลาเขาไม่พองแล้วนะครับ ต้องเอาไป เห็นไหมตัวนี้มันติดหางโพนะครับ ที่คัดมาเป็นพ่อพันธุ์ กล้องโฟกัสหรือเปล่า โฟกัสแล้ว กล้องไม่โฟกัสนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ช่วงนี้ก็อากาศนะครับ อากาศกลับมาหนาวนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่าลืมทานข้าวเช้าด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมเจอกันครับผม